อ่ะแต่ทีนี้มาดูเรื่องลิเวอร์พูลดีกว่า เมื่อวานนี้ไปเยือนฟูแล่มนะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์จิตสภาพจิตใจดีกว่า แฟนลิเวอร์พูลเนี่ย โอ้โห
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
มันแบบเอาไงดีวะแล้วคือดันมีข่าวหลุดออกมาก่อน 11 ตัวจริงออกมาว่าเอ้ยเนี่ยจะ drop ซาร่าจะไม่มีแม็กอลิสเตอร์นูเนียก็จะเป็นสำรอง ตอนนั้นก็จิตใจก็สองจิตสองใจละ ฝั่งหนึ่งก็แบบว่า เออดี drop บ้างก็ได้ ลุยกันไปเลยแบบนี้แบบเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็เอ๊ะจะดีเหรอวะ <laughs> ไหวเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย พอไปที่ฟูแล่มค่ะ ก็ยิงนำได้ก่อนพอลูก 1-0 มาเนี่ยใจมาใจมา แต่ว่าพอท้ายครึ่งแรกค่ะ โดนตีเสมอนะคะลูกแรกเนี่ย 1-0 จากเทรนต์เป็นฟรีคิกสวยมาก
ครับ
ไม่ได้เห็นมานานแล้ว
อืม
แล้วก็โดนตีเสมอเนี่ยดูฟรีคิกของเทรนต์
ฟึบ โอ้โห
โอ้โห แม่น้ำตาจะไหลตอนเห็น
กด รีโมท
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
เขาสมบูรณ์ยังเนี่ย
อะไรน่าจะดีหายแล้วนะ ซ้ายขวากลับมาเรียบร้อยละทั้งล็อบโบเทรนต์กลับมาประจำการที่เดิม
มาพร้อมยูโรเลยนะ
ใช่ แต่ทีนี้เนี่ยพอช่วงท้ายครึ่งแรกโดนตีเสมอ 1-1 ค่ะ เป็นทางด้านของกาซาลหมดครึ่งแรกเนี่ยก็เสมอกันไป 1-1 แต่ทีนี้ หลังจากนั้นกลับมาเล่นกันครึ่งหลังนะคะลิเวอร์พูลมาได้ 2-1 จากกาเบนเบิร์กนะ ก็ตอนแรกจะโดนเปลี่ยนตัวออกจังหวะนั้นด้วยนะ แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเห็นจังหวะเหมือนจะโดนเปลี่ยนอ่ะ
เอาเหรอฮะ โอ้โหยิงดีด้วย
ยิงได้พอดี แต่สุดท้ายเขาก็โดนเปลี่ยนนะช่วง จำไม่ได้นาทีที่เท่าไหร่ แล้วก็เนี่ยมาได้
ค่ะ
3-1 ค่ะ ไอ้จังหวะที่ 2-1 นะป๊อป พี่เนี่ยนะจิกไม่รู้จะจิกอะไรดีจิกไปหมดเลยเครียดไปหมดเลยกลัวโดน
อืม
ซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันหายมันไม่มีมานานแล้วนะ แต่พอแบบแพ้พออะไรนึกออกใช่ปะ
เข้าใจ ก็ต้องเล่นนะเพราะว่าซิตี้มีเกม
ใช่
FA ไปไง
ใช่ แล้วลูกโชต้าเนี่ยเช็คล้ำหน้าด้วยแต่สุดท้าย
โอ้เหรอฮะ
onside ก็เลยได้เป็น 3-1
อุ้ยทำไมโกล้มช้าจังลูกนี้
ใช่ สุดท้ายพอได้ 3-1 เนี่ยนะคะ ก็สบายใจละ ช่วงทดเวลาก็กั้นใจหน่อยกลัวมีอะไรอีก แต่สุดท้ายก็จบด้วย 3 คะแนนนะคะ <laughs> ก็ทำแต้มขยับไปทาบอาร์เซนอลจ่าฝูง ตอนนี้เป็นรองลูกได้เสีย
ครับ
แต่ซิตี้เขายังแข่งน้อยกว่า 1 นัดไง
ใช่
ก็แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เอาหมด <laughs> เอาหมดของขวัญและกำลังใจมาก่อน
ก็ต้องจี้เวลามันยังเหลือนัดนึงยังมีให้เตะหลายเกม
ใช่ 5 นัดสุดท้ายเยอร์เกนคล็อปเองก็บอกนะคะว่า คือเอาเกมนี้ก่อนเกมนี้เดี๋ยวตารางคะแนน
อืม
74 74 73 แต่ซิตี้เนี่ยเขาไปแข่ง
สูสีมาก FA
FA ไงมันก็เลยหายไปเกมหนึ่ง
อืม
นะคะ
ก็แช่งต่อไป
ใช่
อาร์เซนอลก็บอกอ่ะขอจ่ายฟูอีกแป๊บหนึ่งก่อน
เอาสักแป๊บหนึ่งก็เอาตอนนี้ยังไงก็ต้องเอา
ใช่ นาทีนี้ไม่ต้องกดดันกันก่อนนะครับคือเจอใครไม่รู้อ่ะ
ใช่ค่ะ นะ
<laughs> อืม
ทีนี้เนี่ย มาดูหลังเกมหน่อยคล็อปเองให้สัมภาษณ์นะคะก็บอกว่าเกมนี้ลูกทีมเขาเล่นได้ดี คือที่ต้อง rotation นักเตะก็เพราะมันเตะถี่มาก ก็เลยต้องแบบมีการแบบเหมือนปรับอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวอีก3วันก็ต้องมาเล่นอีกละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมาดูว่าใครเนี่ยจะอยู่ในรายชื่อของทีมตัวจริงบ้าง แต่ของจริงนะ เราว่ามันก็มีเรื่องของฟอร์มการเล่นที่เข้ามาเป็นปัจจัยอ่ะเพราะอย่างหลังโมก็อะไรก็ไม่รู้จริงนะ
อืม
แล้วก็นูนเยสเนี่ยเห็นด้วยกับคุณ เมื่อกี้ไลน์อ่านชื่อไม่ทันแต่ใน live chat บอกว่าควรจะมาเป็นสำรอง ลงมาแล้วเหมือนให้กระหายแบบ
ใช่
อยากยิงอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
ผมคิดไม่ผิดเลยว่านัดอตาลันตา วันนั้นน่ะ ผมรู้เลยว่าคล็อปไม่ให้นูเยสลงแน่นอนเลย เป็นเพราะฟอร์มใช่ไหม
ก็อาจใช่ใช่
หมายถึงนัดยูโรป้านะ
ใช่ใช่นะก็ฟอร์มมันหลังๆอ่ะสี่เอางี้ตั้งแต่นี้นะไปอ่ะคือไบรตัน
แกว่งเนาะ
เชฟอยู่โมยิงติดยิงติดตลอดโอ้แต่คือโอเคยิงได้ก็จริงยิงจุดโทษใช่ไหมแต่คือเขาแบบเหมือนไม่รู้ทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไอ้วันกระดกข้ามหัวโกลูกนั้น
โอ้ใช่
ถ้า 2-0 ก็กลับมาได้แล้ว
ใช่อะแต่ทีนี้ก็ในช่วงลุ้นแชมป์โค้งสุดท้ายนะคะตอนนี้เหลืออีก5นัดเท่านั้นคล็อปเองก็พูดแค่ว่าเอาอย่างนี้ถ้า5นัดสุดท้ายเราชนะทั้งหมด อะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
ถูกไหมอ้าวจริง ถ้าเราก็ไม่ได้หวังหรอกแต่ก็เรากำหนดโชคชะตาตัวเองอ่ะก็คือเอาชนะที่ทั้งหมดเนี่ย5นัดที่เหลือจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม ครับ
นะคะแต่เดี๋ยวเจอเอเวอร์ตันตอนนี้สถานการณ์ก็คือเราอะไปเยือน3เกมจนถึงสิ้นเดือน แล้วก็จะกลับมาเล่นอีกทีในบ้านคือนัดเจอสเปอร์ต้นเดือนพฤษภาคม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเยือนก็ จะพูดว่ายากก็ อย่างเล่นกับฟูแล่มก็ชนะได้นะ
อืม
<laughs> ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
ครับ
ส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ยิงสุดสวยในเกมนี้นะคะก็โหเราเพื่อนๆเลย ว่าแบบเนี่ยอยากจะให้เต็มที่อีกเกมใหญ่อีก5นัดเป็นเกมใหญ่ทั้งสิ้น
อืม
มันคือ5นัดชิงชนะเลิศอยากจะให้ทำให้เต็มที่
ครับ
ส่วนมีสื่อออกมาแฉบอกหลุยส์ดีอาร์สเนี่ยตอนนี้อยากไปสเปนมากจริงๆก็ไม่ผิดคาดหรอกค่ะเพราะว่าคุณพ่อเขาเคยออกมาพูดแบบไม่กักอยู่แล้วนะว่าเนี่ยวันหนึ่งเขาอยากจะใฝ่ฝันเห็นลูกเขาไปเล่นในลีกสเปนนะทีนี้มันเลยมีข่าวว่า ดีอาร์สเนี่ยอยากไปเล่นให้บาร์เซโลนาเพราะว่าเป็นแฟนของบาร์เซโลนาโอ้แต่บาร์เซโลนาสมมุตินะสมมุติถ้าการเงินดีกว่านี้แล้วมาทาบทามมีใครไม่อยากไป
ใช่
ใช่ปะโดยชื่อของบาร์เซโลนาเนี่ย
ใช่
แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่มีข่าวเมื่อวานก็คือมีคนเห็นมูรินโญ่ไปชมเกมค่ะ
แมตช์ไหนครับ
ไปชมนี่แหละไปดูนั่งดูเนี่ยแหละฟูแล่ม
โอ้โหดูกับเก้าอี้โอเคคาเวนคอตเทจ
แต่บ้านเนี่ย บ้านเขาอยู่เขามีบ้านอยู่ลอนดอน
ลอนดอน โอ
ก็อาจ้จะว่างไง
จะมาคุมลิเวอร์พูลเหรอเขาเกลียดกันจะตายนี่เออ
เขาก็เลยมีข่าวว่าเออ
ฮะ
หรือมาดู
เออ
ไม่หรอก
นะ
ไม่หรอก
เกลียดกันไม่ถูกเลยนะ
ไม่หรอก
มากับมอนเตล่านี่เวนเซโซมอนเตล่านั่นน่ะ
ไม่หรอก เนี่ยก็แต่คือพอเห็นปุ๊บ
เครื่องร่อนน้อย
ก็เลยมีแฟน
เอาไหมเอาไหมเอาสักหน่อยนะเอานะ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอา
เกลียดกันมานานต้องอย่างนี้แหละยิ่งเกลียดยิ่งเจอ
เอาไหมคะ เอาไหมคะมูรินโญ่
อยู่ในว่าอโลนเลยเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณมาก thank you แค่ ว่างแหละ
No thanks
บ้านอยู่แถวฟูแล่มเลย มาดูหน่อย
<laughs> ครับ
นะคะ